สวัสดีครับ ลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมนะฮะทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนมือสองนะเป็นร้านขายกางเกงยีนรีวายขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นนะฮะและก็ขายเฉพาะมือสองรุ่นเดียวนะครับขายมือสองอย่างเดียวนะฮะไม่ได้ขายกางเกงใหม่ คือมีลูกค้า บางคนนะครับ สอบถามเข้ามาว่าเป็นกางเกงใหม่หรือกางเกงมือสองเพราะว่ากางเกงที่ร้านเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะเป็นกางเกงที่แบบว่าเป็นผ้าดีๆนะฮะคล้ายๆกับกางเกงใหม่นะโดยส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเป็นกางเกงที่เราคัดหัวกระสอบมาขายให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ว่าเป็นกางเกงใหม่หรือว่ากางเกงมือสองก็คือทางร้านของเราขายเฉพาะกางเกงยีนมือสองนะครับ ลูกค้า ไม่ได้ขายกางเกงใหม่นะฮะเป็นกางเกงยีนมือสองแล้วก็เป็นรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ มาดูกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 มือสองตัวนี้นะฮะขนาดตามป้าย W33 L36 นะครับลูกค้า ขนาดวัดจริงเอว 33 ยาวทั้งตัว 45.5 ปลายขา 8.5 นิ้ว Made in ฮังการีนะฮะ Made in ฮังการีราคา 1,650 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติม ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ ลูกค้า ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ให้ลูกค้าดูเฉดสีกางเกงนะฮะดูสีกางเกงจะเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับ ลูกค้าสภาพกางเกงยีนมือสองที่จะมาแบบดีๆ แบบนี้ก็ ครับผมก็หาค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควรนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามต่อรองราคากันได้ครับที่เบอร์โทร 0961519525 เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ลูกค้า กระเป๋าด้านในซ้ายเป็นรุ่นฉลอง100 ปีนะฮะสกรีนเพื่อการันตีรีวายมีความเป็นมามากกว่า 100 ปีนั่นเองนะฮะ จะเป็นรุ่นป้ายแคร์หนึ่งใบในหนึ่งใบนี้จะบอกวิธีการเก็บรักษา แล้วก็บอกขนาดไซส์บอกที่มาครบทุกอย่างในใบเดียวนะครับ จะเป็นยุคกลางๆนะฮะจะเป็นกางเกงยุคกลางๆนะฮะงานกระดุมนะฮะ งานรีวาย501 ยุคหลังมาจะเป็นงานกระดุมล้วนๆนะครับ กระดุม 4 เมตรล่าง 1 เมตรบนนะครับลูกค้า ด้านหลังนะครับ ป้ายบาเกน W33 L36 ป้าย Red Tab สกรีนรีวายนะฮะลูกค้าตรงนี้ Red Tab สกรีนรีวายงานปลายขา จะเป็นงานปลายขาตัดเย็บมาหรือเปล่าเป็นงานปลายขาฟอกเดิมนะครับ ลูกค้า เป็นงานปลายขาฟอกเดิมนะครับ เย็บแบบด้ายเดี่ยวนะฮะกางเกงตัวนี้เป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวไม่ได้ตัดเย็บมานะครับ เป็นงานปลายขาเดิมๆนะฮะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติม ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ได้เลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจมาโดยตลอดขอบคุณครับผม